ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ วัดวังน้ำเย็นสวยงามครับ มีแต่เสาต้นใหญ่ โอ้ ต้นไม้ใหญ่
ไม่บากไม่ยัง ไม่บากไม่ย่าง โอ้ยที่โหด เอาเมื่อใดเหรอ
ตัวนี้ก็ยังเป็นปลายเนาะ
อาที่มันปลาย
<laughs> ไม้ต้นเดียว
ไป
ครับ
อาจารย์มหามาอยู่โกงเนี่ย อาจารย์มหาครับเนี่ย โอ้ย
ใหญ่ครับอ่า
เพื่อนเพื่อน
ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ได้ละแม่กับลูกอ่ะ ฝั่งทางศิลาแดง อ้อมกำแพงคงจะเป็นวัดใหม่ครับส่วนวัดเก่าเพิ่นจะอยู่ฝั่งทางขวามือนี่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ผู้คนจักมาแต่ สารทิศใดนะครับหลายแห่งครับ ต่างก็อยากมาชมบารมี ยิ่งใหญ่ครับ เจ้าอาวาสเพิ่นก็ เป็นพระหนุ่มครับ สี่สิบห้าปีครับ บารมีเพิ่นหลายแห่งครับ เสาก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่ก็เป็นพระที่แกะสลักจากไม้ครับ สวยงามครับ แกะสลักได้ละเอียดอ่อนแห้งครับ เข้าไปชม ใต้ศาลาใหญ่เพิ่น กันเลยครับ ตอนซ่อนเสาแห้งครับมีแต่ต้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆครับ
ไปเบิ่งสามไปเบิ่งสามได้บ่สามได้บ่
คืออลังการงานสร้าง นี่แล้วคือตัวคูณ แปดสิบหรือเก้าสิบโอ้นี่ แปด
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่มงคลาเก้าคน ขอครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาอนุโมทนาสาธุบุญบริจาคที่ดีเอาเมียมาแม่แม่บัดนี้ที่มงคลเอาแบบ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณฟองจันทร์อุปะอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาอนุโมทนาสาธุ
สวยงามแฮงครับ ย่างชมเพลินครับ มีแต่หม้องตื่นตาตื่นใจ สร้างได้ยิ่งใหญ่อลังการแฮงครับ